Mi mente está volando, apenas son las diez y yo te estoy buscando. 'Cause love is in the air. Todo lo que yo siento me eriza la piel.
สวัสดีค่ะ น้องโบนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้น้องโบเดินทางมาจากไหนคะ
อ่ามาจากสมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาคร น้องโบได้เห็นรถคันนี้ไหมคะ ก่อนหน้าที่จะมารับเนี่ย
เห็นแล้วค่ะ
แต่วันที่มาดูรถคุณพ่อ
อ๋อใช่ค่ะวันที่มาดูรถคุณพ่อเป็นคนมาดู
คุณพ่อเป็นคนมาดูให้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
แต่คุณพ่อส่งรูปไปให้ดู
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถูกใจเลยไหมคะ วันนั้นที่พ่อส่งรูปให้ดู
ใช่ค่ะถูกใจเลยค่ะ <laughs> รถดูแบบใหม่มาก
ค่ะ พอเห็นในรูปวันนี้ได้เห็นรถจริงละ เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ค่ะ
ความรู้สึก
ก็รู้สึกว่าเหมือนในรูปเป๊ะเลยค่ะรถดูใหม่ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลย
อ่าฮะ
ตรงตามปกเป๊ะเลย <laughs> ค่ะ
ตรงตามปกเป๊ะเลยใช่ไหมคะ จากสมุทรสาครมาทีอาคาเสรีไทย เจ็ดสิบสาม ยุ่งยากไหมลูก
ไม่ค่ะ เดินทางมาง่ายสะดวกรถไม่ติดด้วย
ในในส่วนของการซื้อรถหนูคือหนูไม่ได้มาเลือกเองแล้วล่ะ แต่คุณพ่อเป็นคนดูให้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ คุณพ่อเลือกแบบเนี้ยบให้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คันนี้ก็คือน้องโบไปใช้เองเลย
ค่ะ
น้องโบมีความคิดยังไงกับการซื้อรถมือสอง
รถมือสองก็ถ้าเราเลือกตรวจสอบคุณภาพดีแล้วก็ดูที่บริษัทเชื่อถือได้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่ารถจะพังรถจะเสียอะไรด้วยค่ะก็เชื่อถือที่ ที อาร์ ค่ะ
ค่ะ ตอนเข้ามาเห็นบรรยากาศของเราเป็นยังไงบ้างที่นี่
รถเยอะมากเลยค่ะแล้วก็มีแต่คันแบบใหม่ๆดูดีทั้งนั้นเลย
ยังไงขอให้น้องโบใช้รถคันนี้อย่างมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนกับรถคันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้ปลอดภัยเนาะ แล้วขอให้คุณพยาบาลสุดสวยมีเงินเดือนขึ้นอีกเยอะๆเลยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเลย
อ๋อ <laughs> ค่ะขอบ
คุณขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ค่ะ
อย่าลืมนึกถึงรถมือสองก็นึกถึง ที อาร์ คาร์ หรือมีเพื่อนที่อยากจะซื้อรถฝากนิดนึงนะคะ ที อาร์ คาร์เสรีไทย
ได้
เจ็ดสิบสาม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ